สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ วันนี้นะคะก็จับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ จี ดี พี ที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบจุดสองแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ค่ะ ราคาทองคำนะคะอ่อนตัวลงมานะคะ ตามตลาดหุ้นต่างประเทศทั่วโลกนะคะ จากความวิตกที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกค่ะ หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ มหภาคนะคะ ต่ำกว่าคาด นอกจากนั้นนะคะ การร่วงของราคาน้ำมันในระหว่างวันต่อเนื่องจากวันก่อนนะคะ เมื่อสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ โดยอาจจะมีการระบายสต็อกน้ำมันออกจากการจากคลังสำรองอีกนะคะ ก็กดดันให้ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงมารวมไปถึง กดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาอีกทางหนึ่งค่ะ ขณะที่ทางฝั่งยุโรปนะคะ ค่าเงินยูโรค่ะ ก็มีการปรับตัวลดลงมาเช่นกันนะคะ หลังจากความกังวลในเรื่องยูโรโซนว่าการเพิ่มปริมาณเงินอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถาวรค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ราคาทองคำยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนนะคะ ขณะที่นักลงทุนจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้นะคะ และผลการประชุมของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนนะคะ ในศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ สำหรับในเย็นวันนี้นะคะ มีตัวเลขประมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี ที่แท้จริงนะคะ รวมไปถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ประกาศออกมาค่ะ รวมไปถึงนะคะ คืนนี้ค่ะ คุณลุงบานาเก้นะคะ จะออกมาแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ติดตามดูนะคะ ว่าจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำในแง่ใดค่ะ ถ้าเราลองมาดูภาพทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ หลังจากที่ชนแนวต้านสำคัญบริเวณเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็อ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งถ้าลองตีเส้นฟิโบนัชชีนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำอ่อนตัวลงมาถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เป็นแนวรับสำคัญนะคะ ถ้าหลุดลงไปนะคะ โอกาสที่จะลงไปแตะที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง หรือการทำโลที่ต่ำกว่าเดิมนะคะ ต้องจับตาดูค่ะ เราลองมาดูในรายวันนะคะ จะเห็นว่าถ้ามองจากภาพรวมนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำในช่วงมกราคมกุมภามีการปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ปรับฐานค่ะ ซึ่งต้องรอดูนะคะว่าการปรับฐานในครั้งนี้จะสิ้นสุดที่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งโดยประมาณการจากรายวีคแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ราคาทองคำลงมาแตะที่บริเวณ ห้าสิบ วีคนะคะ ก็จะสามารถ rebound กลับขึ้นไปได้ ต้องรอดูนะคะนะว่าในสัปดาห์นี้นะคะ มาแตะที่บริเวณจะลงมาแตะที่บริเวณ ห้าสิบ วีคอีกหรือไม่นะคะ และจะสามารถรับอยู่ที่บริเวณนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งราคาบริเวณที่ ห้าสิบ วีคอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ค่ะ ขอให้จับตาดูในสัปดาห์นี้นะคะ ว่าราคาทองคำจะยืนเหนือ หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบสี่ หรือจะลงมาต่ำกว่าที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับ แนวรับแนวต้านวันนี้ค่ะ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เราไปดูอีกทีที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าสามารถยืนอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ก็คงน่าจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ